สวัสดีค่ะ พบกับช่องหลวงกิจ Channel นะคะ ค่ะวันนี้มาทำหน้าที่แทนคุณกิตติอีกหนึ่งวันนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้เป็นทรงจั่วประยุกต์หรือว่าทรงจั่วระเบียงข้างนะคะ เพื่อนๆเรียกได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ค่ะนี่เลยสวยงามนะคะ หลังนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เพื่อนๆสามารถโทรมาจองได้เลยนะคะ ค่ะกระเบื้องมุงหลังคานะคะ ก็จะเป็นกระเบื้อง SCG เกรด A เลยนะคะ ทางโครงการคัดให้เกรด A เลยนะคะ แล้วก็ชายคาบ้านนะคะ ติดตั้งหยดน้ำนะคะลวดลายสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ จะตีแบบแนวทับซ้อนนะคะ ความสูงของตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะคะ เสาก็จะเป็นเสาขนาดใหญ่นะคะ เป็นเสาหน้า8นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะคะ สวยงามมาก คือทางโครงการของพะเยาค้าไม้นะคะ เขาจะคัดเกรดของไม้นะคะ ซึ่งจะเป็นไม้เก่าก็จริงนะคะ แต่ว่าไม้จะเป็นการคัดเกรดแบบเกรด A บวกบวกบวกให้เลยนะคะ เพื่อนๆซื้อไปแล้วนะคะ จะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่เลยด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไม้ฝาบ้านกันนะคะ ลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ ก็จะตีแบบเข้าบางใบ ไม้แผ่นฝาบ้านนะคะ จะเป็นไม้แผ่นขนาดใหญ่มีตั้งแต่หน้า8นะคะ จนถึงหน้า16เลยนะคะ ค่ะไม้ที่ตีฝาบ้านนะคะ จะมีทั้งไม้แดง ไม้เต็ง ไม้มะค่า แล้วก็มีไม้โมกมงคลให้ด้วยนะคะ ค่ะบันไดทางขึ้นนะคะ ก็จะมี ประตูกันน้องหมาให้ด้วยนะคะ นี่เลย ค่ะบันไดกว้างมากๆนะคะ เหยียบเต็มเท้าเลยนะคะ รับรองนะคะ ไม่ลื่นไม่ตกแน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ กว้างอยู่ที่3 คูณ 5 เมตรนะคะ ค่ะมีพนักพิงนั่งเล่นให้ด้วยค่ะที่พนักพิงม้านั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นใช้ไม้แผ่นเดียว ซึ่งจะเป็นไม้แผ่นขนาดใหญ่นะคะ นั่งสบายรับรองไม่ตกแน่นอนค่ะ ค่ะมุมนี้ก็จะเป็นมุม รับรองเพื่อนฝูง มุมนั่งเล่นของครอบครัวนะคะ ค่ะอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะมีม้านั่งให้ด้วยนะคะ นี่เลยลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะ ก็จะตีแบบแนวเรียบนะคะ slope ตามหลังคาลงมานะคะ ตรงระเบียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรง ห้องครัวกันก่อนดีกว่านะคะ ค่ะห้องครัวกว้างอยู่ที่3 คูณ 2 เมตรนะคะ ซึ่งเป็นห้องครัวขนาด พอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ สำหรับบ้านไซส์ขนาดนี้นะคะ หน้าต่างก็มีหน้าต่าง2ช่องช่องละ2บานนะคะ เป็นหน้าต่างที่เปิดแล้วได้สุดเลยนะคะ ได้กว้างมากๆเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะตีแบบเป็นไม้ขัดนะคะเป็นช่องระบายอากาศนะคะมาทำให้ภายในห้องครัวนั้นดูไม่ทึบนะคะดูโปร่งนะคะค่ะแล้วก็ภายในห้องครัวนี้นะคะก็ นี่เลยก็จะมีประตูนะคะที่เปิดออกไปทางด้านหลังได้ตรงนี้เพื่อนๆสามารถต่อเติมออกไปได้อีกนะคะอาจจะทำเป็นห้องน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกได้นะคะ ค่ะ ไม้ภายในนะคะที่กรุนะคะก็จะใช้ไม้หน้า8ถึงหน้า16นะคะซึ่งจะเป็นไม้ขนาดใหญ่นะคะค่ะแล้วก็ไม้พื้นเหมือนกันนะคะก็จะเป็นไม้พื้นขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ทางโครงการคัดให้เกรด A จริงๆเลย ค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะก็อย่าลืมแจ้งนะคะว่าดูมาจากช่องของคุณกิตินะคะทางโครงการนะคะลดราคาให้แน่นอนเลย ค่ะตรงนี้จะเป็นภายในห้องนอนห้องที่1นะคะก็จะกว้างอยู่ที่3คูณ3เมตร50นะคะ ค่ะหน้าต่างมี2ช่องช่องละ2บานซึ่งเป็นหน้าต่างทรงยาวนะคะ ค่ะฝ้าเพดานภายในนะคะจะตีแบบแนวท้องเรือนะคะแบบท้องเรือเลยแบบแนวโค้งๆนะคะ ค่ะขนาดห้องนอนห้องที่2นะคะก็จะมีขนาดเท่ากันกับห้องแรกนะคะ นี่แหละเพื่อนๆได้ดูนะคะค่ะแล้วก็มีประตูนะคะสามารถเปิดไปทางด้านหลังได้นะคะค่ะซึ่งเพื่อนๆต่อเติมเป็นห้องน้ำ ออกไปได้อีกนะคะ สวยงามมากเพื่อนๆอย่าลืมนะคะถ้าสนใจนะคะบ้านหลังนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะโทรมาสอบถามได้เลยแล้วก็แจ้งด้วยนะคะว่าดูมาจาก ช่องของคุณกิตินะคะ ทางโครงการนะคะก็จะลดราคาให้อีกนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปบ้านหลังนี้กันนะคะก็มี1ระเบียง ค่ะ1ระเบียง3คูณ5 2ห้องนอนห้องละ3คูณ3คูณ3เมตร50นะคะมี2ห้องนะคะและมี1ห้องครัว2คูณ3นะคะ ค่ะโอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะโทรสอบถามมาได้เลย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ